ถ่ายรูปหนึ่งนะครับ พี่ซอนขออีก
มองตากันบ้าง มองตากันบ้าง
นั่นแหละลูกอย่างนั้นแหละลูก เออ ถ้าจะทำเท่นะ
น้องตอนวาเลนไทน์น้องตอนจ้า แล้วสองคนแล้ว
ถ้าหัวใจต้องมองกัน
อีกลูก
เท่
มองตาขอมองตา
หัวใจก็ได้หัวใจ
หน่อยลูก
หัวใจ
มองตาเลยค่ะมองตา
หัวใจหัวใจครับหัวใจ
ช่องเจ็ด
สอง
นี่นานนะคะไม่ไหว
ซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่าย มองตากันหน่อย นี่ตับทีแล้วไปตับซอน พี่ทีมองตาน้องตอนหน่อยแล้วมองตาเลยค่ะมองตาหน่อยนี่ มองตาไปลูกตาหน่อย ขอสักนิดนึงอะมองตานิดนึงได้ป่ะลูก มองตา
สวัสดีค่ะ
ตอน จ้องตาพี่เขาหน่อยลูก
สำหรับท่านนะคะค่ะได้เจองาน Chevy Black and Green นะคะกับ New Aveo 1,600 cc ค่ะและแน่นอนนะคะตามที่สัญญากันไว้นะคะในรอบนี้เรามีสาวสวยนะคะที่เรียกได้ว่าออกตัวรอบ
มองหันไปมองหน่อยเฮ้ยพี่
แซ่บแล้วด้วยนะคะมาเจอกันที่นี่แน่นอนค่ะสำหรับ
มองหน้ากันบ้าง มองหน้ากันบ้างได้เปล่ามองตาหน่อยมองตาหน่อย
เปิดตัวเชฟโรเลตนะคะรุ่น Aveo 1,600 cc
มองตาหน่อยตอน โอ้ยเหนื่อยมองตากันหน่อยได้ไหม
รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะจากงานโชว์และที่สำคัญค่ะวันนี้เราเปิดให้คุณนั้นทดสอบความแรงด้วยตัวเองเลยนะคะกันที่สนามนี้เลยค่ะแต่สำหรับตอนนี้นะคะต้องบอกกันเลยค่ะว่าสนามนะคะที่อยู่บริเวณนี้นะคะเรามีของรางวัลแจกกันแบบง่ายๆด้วยนะคะ
มองตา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  ตอนมองหน้าพี่หน่อย
ง่ายๆเลยนะคะแจกไปไว้เลยนะคะใครที่ยังไม่ได้ของรางวัลนะคะรอติดตามเลยนะคะเอาเป็นว่านะคะตอนนี้ต้องบอกกันก่อนค่ะว่าเชฟโรเลตนะคะในรุ่น Aveo 1,600 cc นั้นนะคะออกตัวแรงและที่สำคัญคือนะคะวันนี้เนี่ยนะคะเขามาพร้อมกับโฉมใหม่นะคะที่ทำให้คุณนั้นนะคะประทับใจสำหรับการขับในเมืองเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนของเชฟโรเลตเรายังได้นำรุ่นอื่นนะคะให้คุณได้เข้ามาชมกันในงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลต Captiva Chevrolet Optra Optra Estate นะคะรวมไปถึงในส่วนของ Chevy Colorado ด้วยนะคะและนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบรถ used car ค่ะแบบ Chevy OK วันนี้ก็มีมาให้สัมผัสกันบริเวณด้านหน้ากันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้พลาดกันไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามอบของร วันนี้กันก่อนละกันนะคะตอนนี้ไหนๆวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะแจกกันแบบง่ายๆค่ะใครมีสีชมพูนะคะที่อยู่ในร่างกายค่ะส่วนไหนก็ได้จะอยู่บนกิ๊บบนเสื้อบนกระเป๋าบนรองเท้านะคะถือว่าคุณเป็นคนมีความรักอย่างแน่นอนนะคะแจกไปเลยค่ะเป็นกระเป๋าจากเชฟโรเลตนะคะแจกแบบง่ายๆเลย